นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ สองกล่องนะคะได้อีกกล่องหนึ่งนะคะ ครับ
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับคุณทองครับเร็วสวยสวยครับ
คุณทองสวัสดีครับ
ครับคุณเงินครับเร็วเสียงดังๆ เสียงหวานๆครับครับคุณเงินครับ เสียง
เดี๋ยวพี่ขุน
ดังๆ โอ้ยคุณเงินครับนี่ดิสวยเลย
โอ้ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพา
สวัสดีสวยไหม
พี่ขุนเงินกับน้องขุนทองนะคะ ไปเดินแจกของนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุพินนะคะ ที่นำของมาให้แจกกับชาวบ้านแล้วก็ทีมงานควานช้างของเรานะคะ ก็จะมีแมส50 กล่องนะคะ แล้วก็ผ้าถุง 11 ผืน ชุดกีฬา เสื้อกีฬา 18 ตัวนะคะ โดยเสื้อกีฬานี้เราก็แบ่งให้ควานอ้วนเอาไปแจกแล้วเนาะ อันนี้ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกผ้าถุงให้กับ คุณแม่ก่อนนะคะ คุณแม่กับคุณยาย
อ่ะ
ใครจะเป็นคนแจก
คุณทองครับ
โอ้คุณทอง
คุณทองเอาเจ็บ เจ็บไปแจกเลย
ดูค่ะลองฝึกด้วยนะคะ
สูง สูงไป
นี่ค่ะ ให้ขุนทองเอามาให้คุณยายนะคะ เออ เก่งเก่งอ่ะแล้วก็อีกผืน
เอาขอบคุณครับก่อนเร็วดีสวยคร
ครั
บั
บ โอ้นุ่นขอบคุณครับก็ไปหาน้ำอ้อยก่อนเลย
สอนง่าย สอนง่ายลูกสอนง่ายลูก
อ่ะแล้วก็อีกผืนหนึ่งให้คุณยายทวดค่ะ
มาลุกมา
ไหนใครรับยายทวด
เอาเจ็บ
ให้คุณแม่นี่แหละรับ
เอาสูง
เอาเจ้ารับจริงๆ
เจ็บ เจ็บ
อ้าว
เจ็บเจ็บสูง ดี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 
เก็บเก็บลูกเก็บ
เจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บลูกเจ็บเจ็บ
ดูกำลังชิมน้ำอ้อย
คุณทอง เจ็บเจ็บสูงสูงบน
กำลังฝึกนะคะ
สูงอ่ะถือไป ถือ
นี่ค่ะฝากให้คุณยายทวดครับ <laughs>
เอาขอบคุณครับก่อนเร็วครับ ครับเร็ว เดี๋ยวนั่งครับครับเสียงหวานหวาน
ครับ โอ้ทางหนึ่งก็ครับนะคะ
มา เอาที่นี่มา
ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเลยเนาะ
ครับ
ไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ ของก็จะอยู่ในซาเล้งนะคะ นี่นะคะ ไป ถุงเงินไม่ต้องไปถุงเงินค่ะ
เงินจำขึ้นหนารถ จำขึ้นไปแจ้ง
เดี๋ยวแจกของเสร็จก็คุณแม่ยุพินให้คะแนน 300 คะแนนนะคะ เป็นค่าขนมของเด็กๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขุนทองเอาของมาแจกครับ
จับเอาเลยครับ
โอ้เขาให้แล้ว
โอ้โอ้ ย
นี่เขาชอบคนนี้อ่ะ ให้มามา ไหนคนน้อยนั่น
ดูนะคะ
น้อยไป
คนน้อยคนน้อย
คุณป้าให้คะแนนไปซื้อขนม
เจ็บเลยลูกเจ็บ เจ็บ เอาขอบคุณครับก่อนสวยๆครับครับเสียงดังๆครับเสียงหวานๆ
ก่อน
ครับ
ครับ
นี่ค่ะ
ไป
นี่นะคะผ้าถุงนะคะ ให้คุณยายนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ หลังที่3นะคะ หลังที่3จะให้เป็น แมสนะคะ นี่ขุนทองเอามาแจกแล้วครับ
จับเอาเลย
ขอบคุณคร
จับเอาจับัเอา
บ หลังที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ มาแล้วนะคะ มาแจกเราก็จะมาที่ร้านค้าชุมชนก่อนนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะอันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ ย
2กล่องนะคะ ได้อีกกล่องนึงนะคะ ครับ
เอากินไหม
มีมะม่วง
เอา มา ไป
อีกอันนึงทางนู้น อันนึงทางนู้น อีกคนรักทางนู้น นี่นะคะ ขุนทองมาแจกแมสครับถึงไว้ถึงไว้
จับเอาเลยจับก่อนนะ
ตั้งยกไรยกลูก
เอาขอบคุณครับก่อนครับ
ขอบคุณครับ
พอ
ขอบคุณครับ ร้านค้าแจกไป3นะคะ
เก่งจังเลยเอา
ดูขอ
เอาให้แล้ว
มะม่วง
ขอบคุณครับก่อนดีครับสวยครับดีๆได้
เข้าหมดแล้วเด้อ
ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในซอยนะคะ นี่ครับ
จับเอาครับจับเอาจับ
จับเอาเลยค่ะ
ดู
นี่นะคะ นี่ก็หลังต่อไปค่ะ
เอาตาจับเอาเลยครับจับเอาตา
ตาจับเอาเลย จับเอาเลยค่ะ
ตาจับเอาเลยจับเอาเลย
ให้คำให้คุณเด้อ
เอาขอบคุณครับก่อนคุณทองครับดี
คุณตาบอกให้คำให้คุณ จ้า สาธุค่ะ ไปต่อค่ะ
ครับ
มีน้ำอ้อยด้วยนะคะ เติมพลังด้วย แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้จะเป็นเสื้อกีฬาให้ควานกิ่งนะคะ ให้แฟนควานกิ่งค่ะ
ขอบคุณครับก่อน
ครับ แล้วก็ แมสอยู่ทางนี้
จับเอาเลย
แมสให้คุณยายครับ ทำหน้า
มาลูกมา
บาย
เย็บเอาขอบคุณครับ
เอาคะแนนไปซื้อขนมครับ
ครับดีดิเดี๋ยวดีดิครับขาสวยๆครับดีดิ
นุ่นทางนู้นครับแล้วนุ่น
ครับครับเสียงหวานครับ
ยังไม่ออกเสียงนี่เออ
เออ
ไป
ไปค่ะเดี๋ยวไปต่อกันนะคะ เอาเลย ไปค่ะ คุณเงินเอาของมาให้แล้วครับ
ไป สูง สูงไว้
ทางนู้นทางนู้น
สูง
นี่นะคะ
เอา
เป็นผ้าถุงนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ้าว
เก็บหน่อย
คะแนนไปซื้อขนม
ขอบคุณครับกันเร็วครับ
ครับ
ไปแล้ว
ไปค่ะ สองหนุ่มแวะมากินน้ำอยู่ที่บ้านนะคะ กินในโอ่งใหญ่เลย
กินองเดียวพอ
คุณอยากกินหลายโอ่งลูก
คุณรักหน่อย รักดี
นั่นนั่นนั่น
ไป สูง
ไปค่ะ เดี๋ยวเอาแมสให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่เอาขนมนี่ไอ
เก็บเก็บ
เอาคะแนนไปซื้อขนม
เก็บเก็บ เก็บ เอาขอบคุณครับก่อนดีดิสวยๆครับดีดิครับ
ครับ
เสียงหวานๆเสียงดังๆครับครับดีดิ
ใช้เสียงมีเสียงไหมลูก
เสียงดังๆครับ
แหม นู่นทางนู้นก็ครับด้วย ทางนี้ด้วยค่ะ อันนี้ต่อไปให้แฟนควานแจ็คนะคะพอดีเสื้อแล้วก็เอาให้น้องป่องนะคะเพราะว่าเสื้อน้องควานแจ็คใส่ไม่ได้นะคะให้น้องป่องไปก่อนแล้วนะคะ
มา เก็บ มา มา
เสื้อกีฬา
เก็บสูง สูง
ครับ
ขอบคุณครับก่อนดีดิสวยๆครับ
คร
ครับเสียงหวานๆครับดีดิ
ั บ
ครับเสียง
พามาทำงานทีไรง่วงนอนตลอดเลยค่ะคุณทองเฮ้ไป มาค่ะ
สูง
มาต่อครับ ผ้าถุงให้คุณยายคร
ขอัให้เจริญรุ่งเรืองเด้
บ
เอาขอบคุณครับก่อนดีๆทอง
อรวยรวยรวยเด้อเจริญยิ่งขึ้นเด้
รวยๆเลยครับ
อ
ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปต่อกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเอามาให้คุณยายนะคะ ผ้าถุงนะคะ ยืนรอนั่นก็ได้จ้ะ
นี่ นี่
อ้าว
ไง
อยู่ไหนยายเร็ว
สวัสดีครับ
ยืนให้คุณยายยายอันดับเอาผ้าถุง
เด้อล่ะเอ้ย
ครับ
เด้อ ยายมีโอ้เอามะม่วงให้ไอ้นาย ไอ้หลานน้อย
มาเอามะม่วงคุณยายมีมะม่วงให้นะคะ
เข้าใจไหมครับ
ไป
ยักษ์เอ
ตัวเล็ก
๋
ได้กินมะม่วงมาเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านต่อไปนะคะ
มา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 ทองมา
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาผ้าถุงให้คุณยายนะคะ ตรงนี้ก็จะตามพื้นเลยนะคะ แล้วก็จะหมดพอดีผ้าถุงนะคะ
เอา นี่จับเอาเลยปะ
โอ้ เก่งมาก
เอาขอบคุณครับก่อนนายครับเร็วสวยันี่
ขอบคุณคร บ
ครับ
คุณทองครับทำเสียงหวานๆ
ขอบใจให้รางวัล
เฮ้
เอาเจ็บเอาเจ็บเอา
ดูทำ
ให้รางวัล
นั่น
เจ็บ
ยายบอกให้รางวัลนะ
เอาขอบคุณครับเอาเสียงดังๆครับเร็ว
เอาไปซื้อขนม
เสียงหวานๆเออสูงบ่
ไอ้ทางนู้นก็ครับ
เอาคุณเงินเอามาเร็ว
อีกผืนเอามาอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็น3ผืนเลยนะคะ
คุณเงินเอามาให้เร็ว
ให้พี่ขุน
เจ็บเจ็บ
พี่ขุน ให้
เอาจับเอาเลย
ยายพงก่อนก็ได้ คุณยายนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ค่ะ
เอาจับเอาจับเอา
ขอบคุณค่ะ
เอามะม่วงลูก
อ่ะ
น่ะคะแนนด้วย
ไอ้ยกเองมัน เออ
ครับ
ไม่ได้กูไม่ได้ติดกันนะมัน
มันไปได้เหรอตา
บ่เป็นหยังครับผม บ่
น่ะ
เอาโยนให้น้องกินคุณทองบอกเดี๋ยวผมกินเองครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ตอนนี้ผ้าถุงก็หมดแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวหลังต่อไปก็จะแจกแมสนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวหลังต่อไปแจกแมสนะคะ ให้น้องมาเอาคุณยายเดินมาไม่ถนัดนะคะหยิบเอาเลยค่ะ
จับเอาเลยล่ะ
ต่อมาทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางนี้ใครจะแจกทางนี้ ขุนทอง
ต่อมา เจ็บ
ขุนทอง
เจ็บสูงมานี่มา
ทางนี้นี่ทางนี้เอาแมสให้คุณยายค่ะ หยิบเลยค่ะหยิบเอาเลยค่ะ
จ้าเอ๊ะ อะไรรู้เรื่องตอนนี้
ทางนี้นายลงมาเอาไหม
ทำยังไงจับที่ไหน
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ขุนทองนะคะต่อไปเรื่องของเรื่องนี้จ้ะ
จับเอา
นี่ค่ะ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณครับลูกรางวัล
บมา อ่ะ โอ้
โอ้ได้จิบด้วยนะคะ
ได้แบ่งงาม
กินกล้วยนะคะ
โอ้
เออ
ตัวใหญ่ไม่กล้า
<laughs> เหลืออีกหลังนึงค่ะ
ขอบคุณครับหมดแล้ว
เจ็บ
อร่อยครับ อีกหลังนึงนี่ทางนี้ นี่คร
โอ้มันทะลุ
ั บ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
โอ้พอแล้ว
<laughs> ขอของกินอีกนะคะ
หมดแล้ว
ก็เดี๋ยวจะไปหลังต่อไปเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ <laughs> ต่อไปบ้านหลังต่อไปนะคะ เป็นแมสนะคะมาทางนี้ นี่อยู่ทางนี้ลูก เอาแมสมาให้ครับ คุณตาบอกว่าให้อยู่สนุกสุขสบายค่ะ ไปดูหาแต่ของกินนะคะน้องขุนทอง เอาไปต่อค่ะ ครับ อันนี้เป็นบ้านของน้องภูมินะคะ เดี๋ยวน้องภูมินี้จะให้เสื้อนะคะ เสื้อกีฬานะคะ นี่ครับ แล้วก็เอาแมสด้วย เอาแมสไว้ให้คุณแม่นะคะ แมสจากคุณขุนค่ะ เดี๋ยวให้น้องภูมิเอาเก็บไว้นะคะ ไปต่อค่ะ ต่อไปก็จะแจกแมสอีกนะคะ นี่อีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ
ทำไมยายจะกล้าไปเอา
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมน่ารักแท้
นี่ค่ะ
เอ้ยโชคดีโชคดี
ยายบอกโชคดีคำคูณค่ะ
คำคุณคำคุณหาเงินหาทองได้หลายๆไป
ครับโอ้
เอ้ยจะเป็นน่ารัก
ไปต่อนะคะ ไปบ้านหลังต่อไปค่ะ
ไป
มาเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเราจะค่อนข้างติดกันนะคะแม่ๆ แล้วก็บางท่านก็เดินออกมาทีหลังเนาะ มาครับ ตาไปไหนเอามาให้ตา
เฮ้ยใครอัดไปใกล้
มาได้ตามไม่เป็นไรดอก จับเอาเลยครับ
อีว่าอะไรนี่
จับเอาเลยครับ
จับอะไร
จับเอาแมส
แมท
จ้า
สาธุอายุมันขวัญยืนเด้อให้เจริญรุ่งเรื่องใหญ่วันใหญ่คืนเด้อไอ้ถึงเงินเลย
สาธุ ตา ตาบอกว่าให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ไปต่อค่ะ ดูเด็กๆนะคะ เห็นขุนเงินขุนทองมาก็ไปดึงหญ้ามาให้นะคะ <laughs> นู่นอามาค่ะ เอาแม่มาทางนี้ลูกมาทางนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดีเจของเรานะคะ ที่ไปเปิดเพลงให้นะคะ
จับเลย
นี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ดู
จับมือเลย
<laughs> ไปจับรถนะคะหลังต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านของควานวัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นป้านะคะ คุณป้าของควานวัด ดูเดินเข้ามาถึงบ้านเลย จับมือโอ้ สสขุนทองมาพบปะประชาชน
มา
<laughs> มาต่อนะคะ นี่เดี๋ยว ให้กับแฟนควานวัดนะคะ นี่นะคะ เสื้อกีฬาแล้วก็เอาแมสด้วย
ตัวเดียวนะ ตัวเดียวนะ
เก็บ
ตัวเดียว
ทำไมไปสองตัว
เก็บเลยมา
<laughs> คุณทองนี่
มาต่อมา
ขอของกินโอ้พี่คุณ
เก็บเก็บเลยเก็บเก็บมานี่
นี่นะคะ
แม่
แมสด้วยนะคะ นี่บ้านนี่แฟนของควานวัดนะคะ นี่บ้านของควานวัดไปเดี๋ยวเราไปต่อ
มามา
นี่เอามาให้
เอาไปมา
มาค่ะ
เอา
ไป
มาพี่ มา มามา มา
ไปครับ
จับเอา
เดี๋ยวหยิบเอาแมสก่อนนะจ้า
จับเอาเลย
นี่ค่ะนู่นค่ะ
นี่มากินวัวนี่
มีหญ้าให้ด้วย
ตัดให้งัวเราให้สร้างกินก่อน
นี่ค่ะ
สร้างมา
โอ้ดูพี่ขุนเห็นหญ้าแล้ว โอ้ ขุนทองไม่กินหญ้าดูจะหยอกพี่อีกนะคะ
ว่าเรื่องไปกินสร้างไม่กินเลยอาจจะน้อยไม่ยอมกินเลย
มาได้ใส่
บอกเขาเฉย
<laughs>
ไม่กินรากมันเลย
ดูค่ะ
ไอ้ใบมัน
ชอบหยอกพี่มากนะคะ
เอาไปปลูกรากมัน
สูง
ไป
สูงบ่บ่สูง
นี่ค่ะ
บ่สูง
ขุนทองเอาแมสมาแจกคุณยายครับ <laughs>
มีรางวัลให้เลยดิ
ดูทำหน้า นี่ค่ะ
กินแต่ใบมัน
ขอบคุณสำหรับย่าครับ ย่าบัวนะคะ ก็เดี๋ยวเสื้อเราจะมอบให้กับพี่เลี้ยงก่อนนะคะ พี่เลี้ยงยังไม่ได้เสื้อกันเลยนะคะ เดี๋ยวมอบให้เลย คนแรกเดินออกมาเลยค่ะ
จับเอา
น้องออโต้นะคะ
โอ้ยหยาอยู่เลย
<laughs> อ้าว ต่อไป โอ้ขออึก่อนครับ ดูทำหน้า เหมือนง่วงนอนเลยค่ะ จ๊ะเอ๋หนุ่มน้อยมาอึอะไรอยู่กลางบ้านลูก
เก็บ
ต่อไปมามอบให้พี่การเร็ว มอบให้พี่การครับ
สูงสูง
พี่การเอาไปไว้ใส่ครับ
คุณเงิน
อีก2ตัว
มา คุณสูง คุณมา
และอีก1ตัวของพี่เอิร์ธ
เดินมาเอา
นี่ค่ะ
คุณ
เพราะว่าน้องภูมิได้แล้วเนาะ ก็แจกพี่เลี้ยงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจกกันต่อนะคะ เดี๋ยวแจกคุณตาก่อนนะคะหยิบเอาเลยค่ะ <laughs> คุณทองเอาแม่มาแจกครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาแอปไปให้คุณยายครับ
ยาย จับเอายายจับเอายายไป มา อ่ะให้ยายนะครับผมยายไม่กล้านะครับ
เดี๋ยวให้คุณยายคุณยายไม่กล้านะคะ
ครับ
ไป
แมบยาย
หน้ากากอนามัย
มาค่ะมาต่อ
มา
มาลูกมา
ไปเลื่อนยายเขียว
นี่ให้ยาย นี่ค่ะเดี๋ยวเอามาให้คุณยายนะคะ คุณยายรับเอาเลยครับคุณเอามาแจกครับ นี่นะคะพี่อีกคนนะคะ ผมเอามาแจกครับไป
ทองไปทองไป
เราไปกันต่อนะคะ นี่ค่ะผมเอาแม่มาแจกคุณตาครับ
เอาตามอ่ะ เอาจับเอาเลย
จับเอาเลยจ้า
มาลูก
เดี๋ยวไปแจกท่านอื่นอีก
มา
ลงบ้าน เดินขึ้นบ้านเขาเลยนะคะบุกบ้านเลย
มายายมาเอายาย
นี่ค่ะ
ถูกเดียว
ทางนู้นคุณยายอยู่ทางนู้น
จับเอาเลยครับจับเอาเลย
จับเอาเลยจ้า เข้ามาข้างในบ้างนะคะ เดินอารมณ์ดี
เอา เจ็บ สูงบน
ไหนไปฝั่งไหนมาทางนี้คุณพ่อมาฝั่งนี้
ยังไง
หยิบเอาเลยจ้า
เด็กล่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออเก่ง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 เนี่ย
นี่นะคะนี่เป็นของกินนะคะ
สมหน่อย มันใหญ่ไวนี่เองหนอ
พี่โอมารับเอาจ้ะ
สูงไง
นี่นะคะ
เจ็บ จับเอาเลย
นี่จ้าต่อไปคุณยายคุณยายน้อง
ครับ
เจ็บเจ็บดิ
เอิร์ธ
ค่ะ
เจ็บ
เก็บเอามาทางนี้ต่อไป
สูงเดียว
เอาให้ยายนะคะ
โอ้ ครับเขา
โอ้ยทางนู้นมีหลอกล่ออีกนะคะคุณทองนะคะ
โอ้น้อยใจดิเอ้ยขอบคุณขอบคุณนะเด้อนะเด้อเศรษฐีร้อยล้านนี่เนาะไปลูกไปไหนกล้วยโอ้นี่นี่ เอามานี่นี่แม่นาวนี่มาตรงนี้
มารับแม็กครับ
ยายเลยนะ
จ้าหยิบเอาเลยจ้า
จับเลยยาย
จับเลย
จับเอาเลยจ้า
โอ้ จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขา หยิบเอาเลยจ้า นี่
มา
หยิบเอาเลยจ้า
หยิบเอาเลยครับ
หยิบเอาเลยจ้า
ทำไมดีแท้ว่าโอ้
<laughs> ยายบอกทำไมดีจังเลยนะคะ มาแล้วครับแม่มาส่งถึงหน้าบ้านแล้วครับคุณตาหยิบเลยค่ะ
โดนมาพี่
เดี๋ยวคุณทอง คุณตารับแมสเลยครับ
จับเลยตา จับเลย เนี่ยปะ
เก่งเก่ง <laughs> นี่ครับ แมสครับ <laughs>
จับเอานาย
หยิบเอาคนหนึ่งจ้าแล้วก็ให้คุณตาด้วย
จับเอาเลย
เก่งเก่งเก่งลูก
เจ็บ เจ็บเลยเจ็บเจ็บเจ็บ
คุณตาให้คะแนนนะ
เอาไปเลยรองเท้าน่ะ
เจ็บเลย เจ็บ
จ้า ยายคุณยายมาเอานะ
จับเอาเลยยายจับเอาเลยจับเอายายจับเอา
จับเอาเลยจ้า คุณยายก็กลัวด้วยนะคะ
มาพี่
ค่ะเดี๋ยวคุณทองจะเอาแมสให้กับท่านผู้ช่วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับตอนนี้ครับเด้อดีๆสวยๆ
ครับ สาธุเด้อ
ดีๆคร
ขอบคุณครั
บ
เจริญไปนาเรื่อยๆ
ับ จ้า
มาลงมา เอา
มาครับคุณมาแจกแมสครับ นี่ค่ะหยิบเลยค่ะ อีกคนนึงค่ะเดี๋ยวให้คุณทองเป็นคนแจกนะคะ มาแล้วครับอาจารย์มาเอาเลยค่ะ นี่ครับทางนู้นหยิบเอาเลยครับ <laughs> ไป
ไปไป
เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ มาเอาเลยครับหยิบเอาเลยครับ <laughs> ไป ไป
ไปยังไป
เดี๋ยวเดินทางกลับนะครับ
ถือไป
ของหมดแล้วครับ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุพินมากๆนะคะที่ส่งของมาให้กับขุนเงินขุนทองได้มีกิจกรรมนะคะ
ถือไปเก็บ
กิจกรรมเดินแจกของในหมู่บ้านได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ
เก็บ
ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เก็บ เก็บ